สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมกวินห้าห้าห้ากันอีกรอบนะฮะ วันนี้เราเหงาเกินไปนะครับ คือเหงาแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ ก็เลยต้อง <coughs> มาเล่นเกมโง่ๆนะครับ เกมนี้ เกมนี้มันเรียกว่า Four Color นะครับ มันคล้ายๆ Uno ก็ถ้าไม่รู้จัก Uno ครับ Uno ก็คือ เกมการ์ดที่แบบ แบบ ใครการ์ดหมดก่อนคนนั้นชนะก็แบบลงตามสีลงตามเลขอะไรประมาณนั้น แล้วก็จะแบบ สามารถแบบแกล้งคนอื่นได้แบบให้คนจั่วการ์ดเพิ่มหรืออะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมก็จะสอนไปเรื่อยสอนตามตอนที่ผมเล่นนะ อ่ะ เราเล่น สี่คนนะกับบอท คือเหงาเกิน แต่บอทมาฉลาดจริง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบอทมันมีอะไร อย่างเช่นตาผมกันนะ ผมมีเขียว เดียวใช่ไหม ผมไม่มีแปด ถ้าผมมีแปดสีอื่นผมก็ลงได้ แต่อันนี้ผมไม่มี ผมมีเขียวผมก็ลง reverse ก็จากตอนแรก ต้องไป player สอง ก็กลายเป็น player สี่ ก็คือมัน ง่ายๆคือมันแบบ สลับ ก็นี่คือไพ่หยุดนะครับ ก็คือ หยุดคนได้ ส่วนอันนี้ผมก็มีไพ่หยุดเหมือนกันก็ลงไปแล้ว ก็หยุด อ่ะ คนที่สี่ก็ไปคนที่สาม ก็ งั้นผมลงสลับ อุ้ย ก็ อ่ะ กลับไปที่ player สอง สองเหมือนเดิม อันนี้คือเลือกสามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเอาสีอะไร นี่คนนี้ก็เลือกสีเขียว ผมไม่มีสีเขียวผมก็จั่ว อู้ บวกสี่ บวกสี่คือถ้าเราลงแล้วเรา เราสามารถ เอ้ย ไม่ลง ไม่อยากลง ลงก็ได้ ไม่แดงหรือฟ้า แดงกันแล้วกัน ก็ ก็คือเราจะ <laughs> ให้ไอ้คนต่อไปจั่วสี ใบแล้วก็ผมสามารถเลือกสีได้ โอเค ไม่ อ้า มันฆ่าผม อื้อหือ โคตรอนาถเลย ผมไม่มีเหลืองแต่ผมมีห้าอันนี้ผมก็ลงห้าได้นะฮะ ผมไม่บวกสองลงไป อุ้ย ก็คือถ้าเราเหลือการ์ดเดียวเนี่ย เราต้องกดไอ้ปุ่มหนึ่ง ปุ่มตรง อืม ตรงนั้น ห้า ผมจะ ผมให้เขาจั่วเพิ่ม ถ้าไอคน ไอ player สามมีโอเค player สามไม่มี ก็ ไม่ผมจะไม่ return อ่าจูดต่อ ไม่นะ ดีมาก ก็คือ โอเคอันนี้ยังเขายังไม่มีโอเคผมเป็นสีแดงได้ โอ้โน ไม่จั่ว <laughs> เฮ้ยสี่มีการ์ดข้อเยอะ อู้ สีแดง โอ้โน ผมต้องจั่ว ไม่โอเค โอ้ my god ไม่นะ ผมไม่มีอีก พอ มาไม่มีนะ โอเค อย่ามี yes หนึ่งสอง <laughs> ขอขอโทษไปสิ มันต้องมีไพ่เยอะๆไงจะได้ sabotage player สามได้ อุโน่ ก็คือกดแบบคล้ายๆแบบพูดอูโน่ตอนไหนไพ่สุดท้ายว่างั้น ไม่มี อู้มี มันกด yes yes เย้ชนะแล้ว เออ นั่นคือมันเล่นแก้เหงา ก็ ลองอีกสักตาไหมเอาวันนี้ ถ้าผม แพ้ ผมจะ ถ้าอีกตาหนึ่งผมแพ้นะ ผมจะเอาสลาสลามที่บ้านผมเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่ โปะหน้าแม่งเลย <laughs> จะได้มีคอนเทนต์ขึ้นมาหน่อยนะแบบเป็นบทลงโทษไง ผมมีสลามอยู่นะครับถ้าผมแพ้ผมก็เอาโปะหน้าเลย <laughs> ดูดิให้เป็นยังไงอ่ะอีกรอบนึง ก็ผมจะพยายาม <laughs> ไม่ ไม่แพ้แล้วกันนะเพราะว่ามันผมผมผมไม่ได้ดีขนาดนั้นอ้าว อย่าง โอ เค สองนี่แล้วก็ตาผม หยุดเจอนี่นี่ไป แล้วเพสาม ลงไปก่อนแล้วกัน สี่ ตัวมันไปดี เลือกสีอะไร ไม่ มันเลือกสีแดง โอเค อือ โอเคฟ้าได้อยู่ เจ้าอาตายโอ้ โอ้โอ้หยุดหยุดหยุดกันเข้าไปเออ โอเค โอเคเป็ด ไม่นะ โอ้โหได้สีเหลืองโคตรเยอะเลย เฮ้ยไม่ไม่สามที่ชนะ เดี๋ยว ผมบวกสองได้ เพื่อนบวกสีให้มัน โอ้จริงด้วยมัน โอเค ดีมาก อ่ะแต่ผมก็ซวยดิ ขอร้อง โอเค โอ้ไม่นะ เอิ่ม โอเค ผมจะไม่หยุด ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ ผมก็ลองอีกทีได้ไหมขอร้องขอร้องให้โอกาสผมเถอะนะสงสารผมบ้าง ก็ลองอีกรอบนะ ถ้าผมแพ้ทานตานี้ผมเอาสลามโปะหน้าจริงๆ ผมสัญญาในคลิปต่อไปนะ โอเคเออ เออเออ เกิดอะไรขึ้นวะ เออทำไม เออ เออ วะ ผมคงโดนสลามโปะหน้าจริงๆ ขนาดผมได้การ์ดเยอะขนาดนี้ผมยังไม่มีสีเหลือง What หนึ่งสองสาม ฟ้าไม่ง โอเค หยุด โอเคต่อไปสาม คือตอนนี้คือผมได้หมดอะ ได้หมดถ้าสดชื่น อู้ โอเค เป็นบันไดได้ฮะ หกสี่หกสี่ไง yes <laughs> ไม่นะโอเค yes สีอะไรเขียว ถ้าผมนี่ก็ปรับไม่ใช่ อันนี้ผมต้องให้ โอเค เออดีมาก ทีนี้ผมก็สามารถ ปรับกลับให้ได้นะ โอเค โอเคกลับไป จั่วไม่จั่ว ผมกลับไปได้ต่อ ไม่ให้ไปยังไม่ให้ player สี่เล่น โอเคมันจั่ว ฮึบอุโน่ โอเค เขียว ไป โอ้ โอเคหกไม่นะ โอ้ โอเค หยุดตาผม โอเค อู้อู้อู้ ไม่อ๋อโอเคได้อยู่ ไม่นะ มันตัว มันได้ นะ โอเค ไม่ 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 โอเคโอเคผมตามตามที่สัญญาผมตามตามที่สัญญา คลิปต่อไปผมจะเอาสลามโปะหน้าผม <laughs> ก็นะครับ ผม ปิดเทอมแล้วนะครับ เราจะได้อัดคลิปกันรัวๆสักทีเนาะ ก็นะ ก็ใคร อยากติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ พรุ่งนี้ก็จะอัดคลิปต่อนะครับ ไม่ก็วันนี้วันนี้อัดไป สองคลิปนะครับเพราะว่า ก็เมื่อวานก็อัดไปแค่คลิปเดียวใช่ไหม อืมก็เดี๋ยวจะได้อัดคลิปกันรัวๆนะครับปิดเทอมแล้วนะครับ ก็นะครับ ไปติดตามช่องณัฐวัฒน์ด้วยนะครับผมเพิ่งลงวิดีโอกับเขานะครับ จะลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย